คิดแล้วทำอำพรยูทูบ
มาสุดท้ายคอยบ่ลูกน้องเพิ่นนั่น
ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
ก็อัน
อำพรยูทูบ
หยังล่ะพออี
คลิปนี้มารีวิวขาย
เว้น หยังล่ะชื่อมันก็หลง
เครื่องอัดฟางครับ เป็นเครื่องอัดฟาง
อัน
รุ่น
หนาวๆเห็นไปตึกแหให้กินเพิ่นบ่มีอาหารเพิ่น
จอดอยู่กองเคลียร์ไซโกยไซครับ เป็นตู้อัดติดกับรถ กระบะครับ เป็นรถกระบะ เครื่องอีซูซุ
65,000เด้นี่
รุ่นเก่าครับ เป็นเครื่องรุ่นเก่า
ว่ามาอัดเอาแรงเดียวกัน
สภาพพร้อมใส่งานนะครับเด้อใส่งานได้ปกติครับ ราคาเปิดไว้อยู่
บ่ได้อัดหลายดอก
33,000 บาทครับ พี่น้องสนใจก็โทรเข้ามาครับ 0833724737 ครับ
มันออกมาให้เราดิบตัวหนึ่ง ข้าวหนึ่ง
อำพร ยูทูป
ให้เราดิบแต่แนนดีของมันอยู่
พิกัดอยู่จังหวัดอุบลราชธานีครับ พี่น้อง
ตัวนี้เราจะมา
ผมกสิทายให้พี่น้องได้เบิ่งไปเรื่อยๆครับ
เขาหวดเขาซีเขาฟาด
นี่ครับก่อนเฟืองก่อนฟางยัง ค่าอยู่ครับ ใส่ทุกปีเด้อครับเด้อ ใส่งานได้ปกติใส่งานได้ทุกปีครับ
ตะกี้พอที่ดอกทาง แล้วบอกไปมาอันแค่มันก็เสียงมันลงอยู่นี่มันแตกขาดนี่หรอก
นี่ผมก็สิพามาเบิ่งนี่ครับหม่องติดเครื่องนะครับ ใส่เครื่องลากต่างหาก ใส่เครื่องรถต่างหากนะครับเด้อ
อุปกรณ์ทุกอย่างใส่งานในปกติเนาะพ่อใหญ่เนาะ ใส่งานในปกติ
ผมก็สิถ่ายไปเรื่อยๆครับถ่ายไปเรื่อยๆให้พี่น้องได้เบิ่งแต่ละจุดแต่ละอันนะครับ
แต่ว่าจะออกงานก็อาจจะระบี เล็กๆน้อยๆ
อุปกรณ์ทุกชิ้นทุกส่วน
บอกมันกว้างเท่าไหร่พ่อใหญ่อัน
ใส่งานได้ปกติครับ
ยาวเท่าไหร่พ่อใหญ่เฮ็ดนี่ เมตรบ่
เช็คตลอดก่อนสิใส่งานนะครับ
มาตรฐานเนาะ
เช็คทุกปี
มาตรฐานก็คือเมตรเนาะ
มันเป็นยังไงมันก็แปดเสีย
อืม
ใส่งานได้ทุกปีครับ
แต่เขาอันนี้พี่น้องเขาก็บ่ได้เฮ็ดแล้ว80 บาท
เดี๋ยวจากนี้ผมก็จะพาไปเบิ่ง
เป็นร้อยเพื่อที่ก็เป็น
แม่นเฮ็ดได้มาตรฐานคือกับหมู่เพิ่นนี่ล่ะ
เครื่องครับ ไปเบิ่งเครื่องรถ กระบะนะครับ ใส่เครื่องรถกระบะเป็นตัวลากพาไปนะครับ เครื่องอัดอีกก็ตั้งหากนะครับ นี่ครับของแต่ว่า ตัวโครงรถนี่เป็นของโตโยต้าครับโตโยต้ามายองครับ
หมอใน
แต่ว่าเครื่องเป็นเครื่องอีซูซุนะครับรุ่นนี้ เครื่องก็ใส่งานได้ปกติเลยครับ
ใส่งานใส่งานเสร็จ
ไม่ใช่แล้ว ถิ่มแห้งโพด แย่งถวายไหม เรากิน
ครับผมก็ถ่ายเครื่อง ให้พี่น้องได้เบิ่งนะครับ เครื่องก็ สภาพพร้อมใช้งาน ได้ปกติครับ ครับพี่น้องครับขอบคุณพี่น้องที่ติดตามและรับชม อำพร ยูทูบมาตลอดนะครับบ่ว่าสิเป็นคลิปนี้หรือคลิปที่ผ่านๆมาครับ ก็ขอบคุณครับพี่น้อง
มันได้กำไรก็แน่แล้วล่ะ
ครับพี่น้องครับ
อืม
ก็กดติดตามนะครับเด้อกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งนำแน่ครับเพื่อจะได้รับคลิปแจ้งเตือนใหม่ๆ
อืม แม่น
หน้าจอของท่านผู้ชมครับได้รับคลิปใหม่ๆก่อนใครเลยครับผม
เป็น เป็นเครื่องมือหากินที่
ครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้ก่อนครับผมคลิปหน้าจะพอกันครับสวัสดีครับ
มีรายได้ ยอดสูงเลย เครื่องอัดนี่